ชื่อ
ชื่อเสน่ห์สัตว์วิเศษ
ชื่ออะไรนะคะ
เสน่ห์สัตว์วิเศษ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหามีอะไรคะแก้ได้เลย
คืออยากรู้ว่ามีองค์ไหนหรือเปล่า
ปัญหาคืออะไรนะ
คืออยากรู้ว่ามีองค์ไหนหรือเปล่าแล้วปวดหัว
ไม่ตอนนี้มันปัญหาคือสุขภาพ
สุขภาพค่ะใช่
คือปวดหัว
ปวดหัว
อ้วก
ปวดตัวด้วยเปล่า
ใช่ค่ะปวดไม่ปวดตัวปวดแต่หัวแล้วก็อ้วก
ปวดไปทั้งตัวอะไรงี้
ไม่ค่ะปวดแค่หัวอย่างเดียว
หัว หัวอย่างเดียว
แล้วก็อ้วก
ปวดทั้งวันทั้งคืน
ไม่ค่ะปวดเฉพาะเวลาเป็นรอบของผู้หญิงรอบของผู้หญิง
อ่า มีการปวดหัวอย่างรุนแรงจนเป็นทุกข์ ถามว่าเกิดเกี่ยวกับเด็กหรือเปล่า มีเด็กด้วยใช่ไหม
มีคน
อ่าเด็กกี่คน
หนึ่งค่ะหนึ่ง
เด็กหนึ่งเอง อ่า
เด็กหนึ่งเองก็ส่งผลนะท่านเอ๋ย ให้เขาเลยติดขัดนั่นแหละนะ การเงินการเงินสุขภาพค่ะ เจ็บปวดได้หนาตลอดเอ๋ย
ตอนเนี้ยก็ปวดหัวแล้วล่ะ
ก็นี่ไงเล่าท่านเอ๋ย เจ็บปวดเลยเพราะเด็กนั่นแหละนะ เขาจะแก้ไขหรืออะไรคา หรือเก็บไว้หนาต่อไปเอ๋ย
จะส่งให้เด็กไปเกิดไหม
ไม่ค่อยมีเวลานะคะ
เอา
มีนา
ไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อ แล้วไม่ได้เช็คกันก่อนเหรอ
เช็คค่ะ
แล้วบอกว่าจะแก้ให้ได้เหรอ ที่มา
ถ้าขอแบบว่าทยอยทำได้ไหมคะด้วย
อะไรนะ
เขาบอกจะทยอยทำได้ไหมคะมันไม่ได้ค่ะ
มันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย เขาไม่ได้มาเช็คกันตอนเหรอว่าถ้ามาเรียกเจ้ากรรมนายเวรมาแล้วต้องจ่ายเขา มันจะได้จบไป สี่กี่วันนะท่าน
เด็กคนหนึ่งใช่ไหมท่านเอ๋ย กุมารเลยมีหรือเปล่าหนอ
มีกุมารด้วยเปล่า เอาใจเด็กไปก่อนคนหนึ่งแล้วกัน
นี่ไงเล่าข้าเห็นกุมารพอ กี่องค์หนอข้าเห็นเป็นสามเอ๋ย
กุมารอีกสามเลยเหรอ
นั่นน่ะสิท่านเอ๋ย
กุมาร เด็กเฉพาะของเราหนึ่งและกุมารอีกสาม
อยู่ที่บ้านมีแค่องค์เดียว
ไม่มีเหรอ
มีองค์เดียว
แต่มีสามมาด้วยกัน
เขาบอกว่าไม่รู้ค่ะเขาบอกว่ามี
มาได้ยังไง
มีอยู่องค์เดียวที่อยู่
องค์เดียวแต่ว่า
เอาเป็นว่า เอาเรื่องเด็กก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเขาบวชไปแล้วเขาจะเคลียร์ก็ค่อยมาเคลียร์กันใหม่
สุดแล้วแต่ท่านเอ๋ย เด็กเลยเขายังทำไม่ได้ และยังไงจะเคลียร์ยังไงกัน
เด็กก็ยังทำไม่ได้อีกเหรอ สิบห้าวันน่ะ
ขอสิบวันได้ไหมคะ
เขาจะทยอยอะค่ะก็มันไม่ได้อะค่ะ
ไม่ได้จบ
ขอสิบวันได้ไหมคะ
สิบวันก็ได้อยู่ แต่ให้รู้หนูไม่ไปไหนหนา ก็ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ ถ้าอยากให้หนูหนาไปเกิดใหม่ ก็ได้สิบห้าวันนั่นแหละ ถ้าสิบวันก็ยังอยู่ต่ออีกท่าน ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละหนา เลือกเอาเลือกเอานั่นแหละครา
เพราะว่าทำงานไม่มี ไม่มี
เอางี้ เธอยังทำไม่ได้แน่นอนใช่ไหม
ใช่
ไม่แน่นอนก็อย่าไปถามต่อเลย
ใช่ค่ะ
พอดีกว่า
ได้
เพราะว่าคุยแล้วไม่มีประโยชน์อ่ะ เขาเอาแน่นอน เขาต้องเอาครบ
เพราะว่าทำงานไม่มีวันหยุดมีหยุดเฉพาะวันปี ใหม่เนี่ยค่ะสิบวัน
ไม่รู้สิบห้าวันน่ะเธอจะทำได้หรือเปล่าล่ะ เธอตัดสินใจเอง
เพิ่มมาอีกห้าวันเองอะค่ะ
ไม่งั้นทำไปสิบวันก็มีประโยชน์เขาก็อยู่เหมือนเดิมเนี่ยเพราะเขาไปไม่ได้ สิบห้าวันเธอจะทำได้หรือเปล่าตอบให้ตรงคำถามลูก
ขอเป็นสงกรานต์ได้ไหมคะ
ขอเป็นสงกรานต์ได้ไหมคะ
ขอเป็นอะไรนะ
สงกรานต์นะคะ
สงกรานต์ก็ได้สิบห้าวันแล้วกันตามนี้อ่าทำให้เด็กไปหนึ่งคนหนึ่งก่อน ตา
หญิงหรือชายกันเล่าท่านเอ๋ย
รู้เปล่าว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ทำ
คิดว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายอ่าเป็นผู้ชาย อันนี้ลูกตัวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ลูกตัวเลยอ่ะจกสมลูกตัวไปก่อนแล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ท่านเอ๋ย ชื่อปิงปองเลยนั่นแหละหนอ
อ่ะกินอะไรบอกไปเลยลูกตัวเอารายการเดียวไปก่อน
กินอะไรก็ได้นั่นแหละค่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่มานั่นแหละหนอ ไก่ เค เอฟ ซี ก็ได้พอ เบอร์เกอร์หนอหนูก็ชอบนั่นแหละท่าน พิซซ่าก็ได้นั่นแหละนะ ผัดไทยก็ได้ดั่งใจฉัน แกงไก่แกงเป็ดเห็ดหูมัน ทอดมันหนาหนูก็กินหลวงตาเอ๋ย
อ่าขนมนมเนยน้ำ
ขนมก็มีเลยในเซเว่น อยากจะให้กินอะไรก็ได้นะ ทาโร่ขนมกรอบๆมา แซนด์วิชหนาก็กินประจำเอ๋ย
อ่าซื้อไปน้ำสั่นอะไรก็ว่าไปตามนี้นะ จบเรื่องเด็กเสื้อผ้าเฉพาะเด็กหนึ่งคนก่อน
ชื่อเด็กปิงปองนะท่านเอ๋ย เด็กชายเลยชื่อปิงปองนั่นแหละหนอ
เด็กชายปิงปองซื้อชุดปิงปิงปองนะ ปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์แหละท่านเอ๋ย ปลาไหลหนอสิบตัวก็ได้แล
อ่าปลาไหลสิบตัวสำหรับเด็กน้อย อ่า สังฆทานหนึ่งชุดทำให้เด็กคนนี้ก่อนจบลูกเธอ อย่างอื่นค่อยมาว่ากัน อ่าไม่เพราะว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ นะตามนี้
นี่ไงเด็กงอแงร้องไห้ท่าน ข้าจึงนั้นไม่ปล่อยให้มาหนอ มันจะเรื่องยาวนั่นละพอ สงสารหนออุตส่าห์มาเข้าแถว มารอคิวตั้งนานแล้วน่ะหนอ โดนติวก็ด้วยนั่นแหละพอ สุดท้ายหนอหนูก็ลอยเลือน
เดี๋ยวก็อาจจะดีขึ้นน่ะอย่าเพิ่งไป
ก็คงทำใจอย่างนั้นแหละ เทวดาปลอบใจแท้นั่นแหละนะ อย่าเพิ่งท้อใจไปเลยเจ้าค่ะ หากมีบุญหนาคงได้ไปเช่นเขาเอ่ย
เขาคงรู้อยู่แล้วนี่เดี๋ยวเขา
เพราะว่าลูกก็เพิ่งไปปฏิบัติธรรมมาได้สามวันนะคะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมมาสามวันค่ะ ไปปฏิบัติธรรมมาสามวันมัน
ส สามวันไม่ได้อะไรหรอก
มันไม่เกี่ยวอะค่ะ
เสียเวลา เข้าใจป่ะ ตามนี้อ่ะเอาสิบห้าวันก่อนแล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยวเขาอาจจะมีช่องทาง
กุมารเอ๋ยก็ยกมือเย้ยวเย้ยวหนา หนูก็มีสิทธิหนาอะไรหลวงตา เมื่อไรหนูจะถึงได้ครา หลวงตาขาแค่ถามนั่นเอ๋ย
ก็เขายังไม่รู้ตัวเลยขนาดไอ้คนแรกมันยังไม่รู้จะจะทำได้รอดหรือเปล่า
ก็มีสิทธิ์ถามก็ถามหลวงตาดู เผื่อรู้มีความหวังนั่นแหละนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่มานานหนาก็อยู่ต่ออีกเอ๋ย
ก็คงมีความหวังแหละเขามาเช็คดูเดี๋ยวธรรมะก็จัดสรรเองว่า ชีวิตมันจะมีปัญหาอยู่ไม่จบไม่สิ้นก็รีบๆแก้ไป
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เมื่อไหร่ได้ไปกันก็ว่ากัน วันไหนไม่ได้ไปก็อยู่ไปก็อยู่ต่อไปอีกนั่นแหละ
ลุยกันไป อ่าอ่าอ่าเขามาก็เขาก็คงจะอยากจะให้ไปนั่นแหละ แล้วไปจับขบวนการของชีวิตก่อนตามนี้
ก็อย่างนี้แหละท่านเอ๋ย แค่อย่างนี้นั่นแหละเลยหนา นี่คือเรื่องราวที่ถามมา ก็เห็นกันเช่นหนาเช่นนี้เอ๋ย
อ่ะวันหลังก็เช็คให้ดีก่อน อ่ะจบไปขี้เกียจถามแล้วเพราะว่าไม่ทำให้เขาเลยมาถามก็ไม่มีประโยชน์เสียความรู้สึกกันเปล่าๆเชิญ